สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ เช้าวันนี้บรรยากาศสวยมากค่ะ นี่ค่ะ อึมครึมอึมครึมด้วยหมอกตอนเช้า หันไปทางไหนก็มองเห็นแต่หมอก มองไกลไม่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆบ้านสักเท่าไหร่ แต่ก็สวยมาก สวยอีกแบบหนึ่ง สวยอีกวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ 14 เดือนมิถุนายน ปี 2025 weekend อีกแล้ว เรามีภารกิจจะต้องออกนอกบ้านกันเช่นเคยค่ะ พอเรามาใช้ชีวิตอย่างเกษียณแล้ว เราก็ไม่ได้รีบเร่ง ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน แต่ป้าอ้อยก็เป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรชักช้ายืดยาด หากรู้ว่าเราจะออกเดินทางไปไหน เช้าขึ้นมาสิ่งที่จะเตรียมก็คือ ตะกร้า พร้อมกับของกินที่เราจะนำไปด้วย ทุกอย่างจะเตรียมพร้อมใส่ในตะกร้า บรรดา snack บรรดาผลไม้ ส่วนใหญ่เราจะกินแอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็มีหลายชนิดที่ให้เราเลือกซื้อ และราคาก็พอสมควร ผลไม้แพงๆป้าอ้อยก็ไม่เลือกที่จะซื้อมากิน เราจะหั่นแอปเปิลเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาใส่ถุงหรือใส่กล่องพลาสติก แล้วก็ปิดฝาใส่ลงในตะกร้า นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกแครกเกอร์ เป็นเบคอน ขนมปังบ้าง หรือขนมอะไรที่กินง่ายๆ รวมทั้งลูกเกดแห้งๆนั่นด้วย ใส่ลงไปไว้ในตะกร้า เพื่อใช้เป็นเหมือนอาหารกลางวันบ้านเรานั่นแหละ ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าที่นี่ไม่มีร้าน 7-Eleven ให้เราหาแวะซื้อได้ ขับรถกันมาเรื่อยๆ ชมบรรยากาศโน้นเห็นไหม ตามเนินเขาต่างๆ สวยงามจนไม่อยากละสายตาเลย บ้านเรือนที่อยู่ตามเนินทุ่งต่างๆ ก็งดงามเหมือนภาพวาด ดูภาพนี้สิ อันเนี้ยที่เราเห็นเป็นทางเนี่ย คนที่นี่เรียกว่า driveway คือถนนเส้นเล็กๆ ที่วิ่งเข้าไปถึงตัวบ้าน เพราะบ้านหลายๆหลังมีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วเขาก็ปลูกบ้านอยู่ด้านใน ก็จะต้องทำถนนส่วนตัว และถนนเล็กๆแบบนี้แหละ เขาต้องตั้งชื่อกันเองแล้วก็ไปจดทะเบียน ซึ่งแต่ละชื่อก็จะไม่ซ้ำกัน สังเกตได้ว่าเวลาที่เราจ่าหน้าจดหมายหรือส่งเอกสารหาใคร จะมีบอกว่าชื่อถนนแล้วตามด้วย Drive บ้าง Lane บ้าง Avenue บ้าง Road บ้าง เมื่อก่อนตอนเราเรียนหนังสือเราก็รู้แค่ road กับ street แต่มาอยู่ที่นี่มาเจอคำว่า drive อย่างเช่นบ้านป้าอ้อย บ้านเราไม่ได้อยู่ติดถนน ก็จะต้องทำ driveway เข้ามายังบ้าน ก็ต้องไปตั้งชื่อ แล้วก็ตั้งชื่อเสร็จก็ตามด้วย drive เมื่อเราเขียนบ้านเลขที่เสร็จ เราก็จะใส่ชื่อถนนที่เข้าบ้านเรานั่นแหละ บางบ้านนะ เขาก็ใช้นามสกุลมาตั้งเป็นถนน โอ้โห มาอยู่ใหม่ๆป้าอ้อยเห็น มีคนส่งบ้านเลขที่มาให้ป้าอ้อย เพราะป้าอ้อยแจกเมล็ดพันธุ์ฟักทองหรือทานตะวันเนี่ยแหละจำไม่ได้ เขาอยากได้ป้าอ้อยก็บอกว่าให้ส่งซองเปล่ามานะจ่าหน้าซองถึงตัวเองด้วยพอเห็นนามสกุลเขากับถนนเท่านะ โอ้โห บ้านเนี้ยต้องรวยมหาศาลแน่เลย มีถนนส่วนตัวด้วย <laughs> นั่นแหละคือที่มาที่ไปของถนน ไม่ว่าจะเป็นสายเล็กสายใหญ่ของที่นี่ที่ชนบทป้าอ้อยต้องบอกว่าชนบท เพราะว่าป้าอ้อยไม่ค่อยรู้ในส่วนของที่อื่นสักเท่าไหร่ คนที่ติดต่อกับอ้อยก็มักจะอยู่กันในชนบทตามรัฐต่างๆที่ใกล้ๆป้าอ้อยไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกค่ะ ก็จะรู้จักกันใน Facebook บางคนป้าอ้อยเขียนโพสต์ลงไปว่ามีเมล็ดพันธุ์จะให้ใครอยากได้ก็ติดต่อมา ใครที่เพิ่งมาอยู่แล้วเขาไม่มี เขาก็ติดต่อมาป้าอ้อยก็ส่งไปให้เขาฟรีๆจำได้ว่ามาอยู่ใหม่ๆ ไปเห็นดอกทานตะวันนะ อยากได้มากเลย ดอกอะไรหรือเมล็ดพันธุ์อะไร อยากได้แล้วจะทำยังไงล่ะ มันไม่มีให้ไปขุดไปหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีแต่ขายน่ะ แล้วป้าอ้อยเองก็เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวไม่ค่อยอยากจะซื้อ <laughs> เห็นราคามาแล้วบอกเลยว่า ราคาตั้งเป็นร้อยเป็นพัน เสียดายตังค่ะป้าอ้อยก็ทำยังไงเนาะจำไม่ได้อ๋อเพื่อนบ้านค่ะ มีอยู่วันหนึ่งช่วงฤดูเพาะปลูก เพื่อนบ้านเขาเพาะเมล็ดทานตะวัน แล้วเขาได้ต้นเยอะมากเลย เขาก็เอามาแบ่งให้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาป้าอ้อยมีเมล็ดทานตะวันเป็นกระป๋องกระป๋องปลูกเอาไว้แล้วก็พอมันแห้ง พอมันแก่ก็เอาไปตากแดดจนมันแห้งดีแล้วแกะเมล็ดพันธุ์เก็บเอาไว้ ส่วนฟักทองไทยอ่ะ ปีแรกก็จำไม่ได้อีกแหละว่าไปเอามาจากไหน รู้แต่ว่าพอปลูกเสร็จ โอ้โห มันติดเยอะมาก ผ่าทีไรบางทีเนี่ย คนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยไม่ใช่บางทีหรอก คนที่เนี่ยเขาก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่ค่อยชอบกินป้าอ้อยก็ไม่รู้จะให้ใครป้าอ้อยก็เอาไปหั่นให้บรรดาวัวให้แกะให้หมูที่ร้านที่บ้านลูกค้ากิน เนื้อฟักทองนะ ส่วนเม็ดนะห่วงมากป้าอ้อยจะเก็บเอามาล้างแล้วตากแห้ง ก็เก็บไว้เป็นกระป๋องกระป๋อง บอกเลยว่าตอนเนี้ยเมล็ดฟักทองกับเมล็ดทานตะวันน่ะไม่ง้อใครอีกแล้ว แล้วอีกอย่างพอมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย ไปเห็นต้นกล้วยก็อยากได้ ไปทำงานบ้านลูกค้า ไปเห็นกอเขาก็เลยไปขอเขา เดี๋ยวนี้ก็มีต้นกล้วยเป็นของตัวเอง ปลูกได้ภายใน1 ปี พอปลูกแล้วก็ตาย ต้นกล้วยนะพอมันเป็นหน่อเนี่ย พอฤดูหนาวมาเนี่ย มันก็จะเฉาแล้วก็ตาย ก็เราก็นึกว่ามันจะหายไปแล้ว แต่พอฤดูที่อบอุ่นของปีต่อมา เขาจะกลับมาอีก เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ใน1 ปีเนี่ยนะ เขาก็โตได้สักศอกหนึ่ง ไม่เคยได้กินหรอก ผลกล้วย ไม่เคยได้เห็นปลีกล้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ากล้วยที่เนี่ย ปลีเป็นยังไงผลเป็นยังไง ก็เลยเลิกใส่ใจแล้วเลิกคิดที่จะปลูก อยากกลับมาก็กลับมา ไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร อีกอย่างหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่อยากได้คือต้นไผ่ ไปเห็นไผ่ของบ้านเพื่อนคนลุงในป่า อยากได้มากหาวิธีขุดแล้วขุดอีกมาปลูกไม่สำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่งขับรถผ่านไปตรงทางรถไฟ เห็นมันขึ้นกัน ก็เลยบอกคุณลุงว่าเดี๋ยววันไหนว่างขับรถมาตรงนี้อีกนะ แล้วเอาที่ขุดมาด้วย เอาพลั่วใหญ่ๆมาด้วย มันเป็นที่สาธารณะแหละ แล้วก็ไปขุดเอาหน่อที่มันเหมือนเป็นกอเล็กๆ ที่มันเป็นต้นแก่แล้วกอเล็กๆ ที่มันยังไม่ได้ขึ้นเป็นลำขึ้นมา เอามาปลูก เดี๋ยวนี้มีกอไผ่เป็นของตัวเองแล้วค่ะ ปลูกไว้ที่รั้วบ้าน มันคือความสุขที่สุดเลยค่ะ บรรดาต้นไม้ต้นหญ้า อยู่เมืองไทยเนี่ยมันปลูกง่ายนะ แต่จะบอกว่ามาอยู่ที่เนี่ยปลูกยากปลูกเย็น อยากได้ต้นอะไร พอได้แล้วมันรู้สึกดีใจยิ่งกว่าได้เงินอีกค่ะ นี่แหละชีวิตป้าอ้อยถึงมีความสุขที่สุดเลย ถึงแม้จะไม่มีเงินอยู่ที่นี่ก็ตาม ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมความงดงามของธรรมชาติระหว่างทางด้วยกัน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ